สวัสดีครับโซนมนพระจิ่งพิริพิณัฐหกแปดทั้งที่เจ็ดสิบเจ็ดกระจ้าวันที่สิบหกกรกฎาคมบัดนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันสิบแปดเป็นวันที่เจ็ดสิบเจ็ดข้าพเจ้าในวันชนะพุทธองชัยขอถวายเสียงสวดสาธยาพระสูติพระริดละมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจะรียกบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าตรงต้่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อนะครับข้าพ้ั่นองค์บทอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทกลางรัตนะไตาอรังสมาสมพุทโธภะขวาวผูทังภะขวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตขวตาธโมธมังนัมัสามิสุปฏิปันโนพระโพโตสาวกสังโฆสังฆนามานิบทที่สองบนบูชาพระเทวีที่นาฏอะระังสมาสมพุทโธสุจีรังปิณิพุโตคุณไอหิธรมานธานิปรมีหิจติสติยาวัชชิวังอหังพุทธังธมังสังฆังสัตว สารนังคตโตปูเฉมิละตะัตนาตะยังธรรมังจารานิโสธินาบที่สามพุทธชุนุนเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัพธมังมิริราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสัคเคาเมจรูเสิริศิขราตาเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุบนาคา,าเสนเคหาวัตถุนปีเขเตภุม,มาเจยันตุเทวาชลักภารวิสเมย,ยักขะขันทพพนาคาติดฐันตาสัติเคยังมุนิวะราวจานาสาธะโวเมสุนันตุ ธรรมสัมมาสังกัรุอะยัมปะทันตาธรรมสัมมาสังกัรุอะยัมปะทันตาธรรมสัมมาสังกัรุอะยัมปะทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคะนามการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคัมมนาปัตหะ พุทธังสรังคขจามิธามังสรังคขจามิสังฆังสรังคขจามิทุติยัมปิพุทธังสรังคขจามิทุติยัมปิธามังสรังคขจามิทุติยัมปิสังฆังสรังคขจามิตติยัมปิพุทธังสรังคขจามิตติยัมปิธามังสรังคขจามิตติยัมปิสังฆังสรังคขจามิบทที่หกโสดจจักิริยาคาถาติเมสรังอัญญงพุทโธเมสรังวังเอเตนะสัจัวเชนะสติตเมหตุสัพพะทา ัทาา them, ติเมสรังอัญยังพโมเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานนติเมสรังอัญยังสังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานบทที่เจ็ดภูตสติรัตนะปนามะคาถาพุทธังนเมรัตนภูตตาสริรัตติตังธรรมังนเมรัตนภูตตาวิสุทธิสารังสักขังนเมรัตนภูตตาสุสีรัตติธิเอตังนัมมติรัตนังรัตนทะยวหังสัมมาสมุมสริตาวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานทิตะคุณะ โยคะวะสัพพะวะตังอสุมิตายามหิติอัตถวะยะถาติทันเทตีกลางวินาตคิตะเรสมะสัมภะเวนะโลเกกะทาจิจัจจิเรนจะปปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทัสสตังปิญญุหิปันติตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเจหิจิจหันจุปะระพันหิยังเกษรจิตสุถุวิสังคุณกายะตายะในมิหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปะสตังมะณสีสุทธาภาษาทฐานังปุญญาติการะมะสมุต ตมะคุณะคูมังทุกขาประมุตชนะผู้ขาสัังคตานังปูชาเะเหสุปรมังอภิปูเชนยังนิพพานะสทจิจิริยายุปะนิสัยยัถังสัมมาเกเลสมะระโสทนะสิทยาจะสาธิอัตะปุสะเลภุปะเสวะนิยังปานิภิจาปิสรางขามนิยมีวะจัสมาหิตังติรัตนังสัตังคตัมหะและจินท่วังคณะเนสุนัสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปะสันตจิตตาตถานุภาดิจาริยาสทารตาจะปุยเนะตัตะ สุกเตนะสุขีพระเวมุตเาตชินัสสาะจากสาธาิสุวัติโหตุเยโยเจทะธรรมวินัยัมผิปะมาณอูโตโลกุตราพิสมยัยโยนิยโตสุปุชังตโสะนิสาาัตยะจะยายะอายมปิโหตุวัตถุแตเยปาริจิตโตสุปัสสาธกา,าโรบที่8ปดทธรรมการัสิทธิคาถาโยจักกุมาโมหันลาปะกาโทสามังวุตโตสุปโตวิมุตโต มาราสัปัสสาวิริโมตยันโตปาเตสิขีมังเชลตังวินัยยังผู้ทางวะดนังสิลาสาระมานิโลกัสะนาถันจะวินายกันจากกันเตเะสาเทเชยสิทิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธรมโมทโชโยวิยาตัสสะสัตุทัศเสสิโลกะสะวิสุทธิมาคานินญานิโพธมัทธรัสะทารีสตาวโหสันติกรรสุติโนธรรมวรันตังศิลสาระมานิโมขปะทารงอุปะสัมปะทามาตเจเชสาเทเชยสิทิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ สัทธมเสนาสุกตานาคโยโลกัสปะปูปะกิเลสเฉตาสัตโตสยังสัตตินิโยชุโจะสวขาตะธรรม um ังวิธิตังกโรติส ah ังฆังวารันตังเสลสารนบามีพุทธานุพุทธังสามะสีละทิถึงตันเตชัตเตฟีสิทธิโขตุสัพันตรายาเจวินาสเมโตบุตรที่ฆ่าปุสวนนโมกาลัทธกขาถานโมอะัตโตสัมมาสัมพุทธัสามะเหสินโนนโมอุตมะธรรมะสัสวขาตะเสวะเตนิทานโมมหาสังคสปิวิสุทธะสีละทิถิโนนโมอุมาตายรัตทัสะ ลัต,ต,ตนัตยะสัสสุการณโมฆะตีตัสสะตัสสวัตถุตยะสปินโมคาระปพาเวนะเวคัจฉันตุอุปัทวานมโมคารานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานนโมคารสาสัตเตชนาวิชิตุหิโหมิเตชวะบทที่สิบกุสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพะคขวะสัจจิสุวิหรารติจะิดเป็นวัตถุสมิมหาวนเนะมหาตาภิขสังเขนะสัตติงปัญจามาเตหิ พิคุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารุตะทาตุหิเทวดายปุเยนะจันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายพิคุสังคันจะอัตะโขเจรุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานาเอตตะโหสิไอยังโขพระขวารัตเิสุวิหารติจะเป็นวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัททิงปัญจมาเตหิพิคุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารุตะทาตุหิเทวดายปุเยนะจันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายพิคุสังคันจะยานูนัมยังปีนะพระ พควโตสัตติฐีปัจเจกคาถาภาสยามาติอรโคตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระวาปุริโสสามัญชิตังวาภาหังภาษาเรยะภาษาเรตังวาผางสัมนิชยะยิวะมีวัสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรทิตาพรควโตกรุโตปัตุระหังสุอรโคตาเทวตาพระครวตังอภิวาเทตวาเอกัมันตังอังสุเอกัมันตังทิจ้าโหเอกาเทวตาพรควโตสัตติฐีอิมังคาถังละภาสีมหาสมโยปวันรัตนิเทวกายาสมาคตาอังคตมหอิมังธรรมวัตรยังเทกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อาตะโขอปาราเทวะตาพะโคโตสติเกอีมังคาสังอภัสิตัตราพิโวสมาธาหังสุจิตตังอาตะโขชุบะมาหังสุสาระถิวะเนตานิฆาเหตุวานเจริยานิรขันติปันธิตาติอาตะโขอปาราเทวะตาพะโคโตสติเกอีมังคาสังอภัสิเฉตวาขีลังเฉตวาฟารีคังอินทัขีลังอุหะจักนะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจุขุมาตาสุทันตาส euh. ุสูนาขาตติ อะรหูอปร拉เทวตาพุทโธสัตเกอิมังคะถังปาสิเยเกยจิพุทังสรังคตาเสนาเตฆามิสันติอบายะภูเมียงปะหายามานุสังเทหังเทวากายังปาริปูเรสันติติอะรหูพระครบาลภิกขุอมันเตสิเยปุเย,ยนะพิเวทัส,สทัสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปต,ติตาหุนติตถาคตังทัฒนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวยสุงอติตตะมัทนาถังโตสมาสุทาเตสัมปิพระควรตานังเอตัปรนมายวะเทวตาสันนิปติตาสูงเสยยะถาปิมายังหังเอตาระคิเยปิเตภิกเวุิสันตอย์ภ รานโตสมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตาในเอตัปรมายีวัฏพุทธาสนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปปิในหาเอตาระหิอาชิติสามิพิฆเวเทวกายนานังนามามิกิดต่ายิสามิพิฆเวเทวกายนานังนามามิเทสิสามิพิฆเวเทวกายนานังนามามิตังสุนัสาสาศาบังมนัสิจารุธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคูพระวัโต,ตปัจ,จัตโสสุงพคะวาเอตัทธโวจะสีโลกะ มนุข at um am ัสสามิยะถัพพมาตาทัสุตาเยสิตาคิริสะรังปิคิตตาสมาหิตาปุถุสีอวสาลีนาลโอมหังสาภิสัมพโนโพธาตมะนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาเวลาปิโยปัญจสเตยระวาวะหนิงสปิดาภัตวตโตมติยสัทธาสาวกีสัสนิละเต เทวกายาอภิจันตาเตวิชานาถาพิคุโวเตจัอาตตปะปะกระลงสุตตะบพุทธศาสสานัเตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานาทสานังอเปเกสตะตะมัตถุงสาสังอัฏฐสัตติงสตังเอเกสตะสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนังตะมัตถุงที่สาสภาปุตตาหงปัญจสรพังละพินายาววะวัคคีตวานาจักกุมาตโตอมัตยิสัทธาสาวะเคสตะเสนระเตเทวกายาภิจันตาเตวิชานาถาพิคุโวยิวหังกิตาอิสัมิคิระหิอนุปุปปโสสัตตงสหัสสาวิตังขะพุงมากัะปิลาวันนนนนนโโโโตตตตสสสิมมััััวย โมทัมนาอธิการมุงพี่ขุนนางสัมฤติินวะนางฉะสหัสสาเหวะมรตายะขานาำนัตตะวันโนอิทิมันโตสติมันโตวันนวันโตยะสัติโนโมทัมนาอธิการมุงพี่ขุนนางสัมฤติินวะนางสาฟาคีราติสาหัสสายะขานาำนัตตะวันโนอิทิมันโตสติมันโตวันนวันโตยะสัติโนโมทัมนาอธิการมุงพี่ขุนนางสัมฤติินวะนางอิเจเจโสละสาหัสสายะ่าขาน้ำนัตตะวันโนอิทิมันโตสติมันโตวันนวันโตยะสัติโน มรรธรรมะที่กำมุงท no ี่ค oh ุณังสันติมนังเวสามิตาปัญจสตายจากฐานะมาตวริโนอิที่มันโตสถิตม so ันตวันแวมันโตยะสัจสนุมรรธรรมะที่กำมุงที่คุณังสันติมนังคุณิโรราชค่ายโกเวคุณลักนิเวสังขพิญโยนังสตาสาสานจากฐานะไปยี่รูปาสติคุณิโรราชค่ายโกโสปะคัสสันติมนังปริบันจะอิสังราชาตัตระโทปัสสติขณทัพฐานงอาทิปติมาราชและใสโสกุตาปิตัสสะพาโวอินเทมามาปะตาที่มันโตสถิมันโตวันแวมันโตยะสัจสนุมรรธรรมะที่กำมุงทัง

กตฏารันจักทีสังราชากุวิโรตัดปะสาสติยะขานังอาทิตติมหาราชายและศรีโสกุตตาปิตัสภะโวยหันามาผาะลาอิปิมันโตสติมันโตวันละวันโตยะสัตติโนมุทบนาอภิกมุงพิภูนาลสนติงวันนังปิบัติที่สังทารโตทักขิเนนะวุลุอมือโกปชีติเนนะวิรุกขคุยโรตรังทิ่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตติโรทิสาทันทะลามนาอัถังสุวะเนกะปิละวัทเวเตสังมายาวิโยธาสะอากูวัญจันการสัทธามายาปุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกกกกาามมมเสโทจจัััินนนนุ ปานาโทอุปมันโยจากเทวสุโตจามาตาลิจิตตเจโนจักขันทพุนารโรลาชาชโนสโกอาคูปัญจสิโคเจวะติพุรุสิยาวัจฉาเอเตจันดีจราชโนคันธภาสะอรติธิโมทมานาอิกามงพิปกุนังสมปติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัจกากัรมพระสัศตระอาคูไปราคาสายาติภิยามุนาทตะรัตจะอาคูนาคายาเสโนเอรามโนมหานโคโสปราคสมปติงวนัง เยนะคาราเชสาสารันติวิพาทิชาปักขิวสุทธะจขูไปหายาสาเตวัณณมชบาตาจิตตราสุปนาอิติเตสนังขะายันตานาคราชานามสิสุปนาโตเขนมังกาสิพุทโธสนะหิวิจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามังกาสูพุทธังชิตาวิชชรหะเถนะสมุทังอสุราสิตาคาตโรวาสวัสเศติทิมันโตยัสสีโนการคกัญชามหาพิจมาอสุราธานเวคสาวิปัจิติสุจิติจะปปะหาดาโทนุจิสหะ สัตตัญจ่าพัิปุตตานังสัพเพวโรจนามกาสนาหิตวาพระพิณเสนาลาหุพัฒมุปปะขมูสมัยโยธานิพพันเตวีขุนนางเสมาติงวะนังอาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายุตถาขะขมวรุณาวรุณาเทวาโสมโจะยัสสสาสหะเมตตากรุณากรุณากายิกาอากูเทวารัศสิโนทัศเสตทัศสรากายาสัตินานตตะวนิโนอิทิมันโตทิิมันตะวันนัตว์โตวะสัสศิโนวุฒามณะกามุนทิขุนังเสมาติงวะนังเวณทูจเทวาสาริจ่าอามาจะทุเบยามาจันทสุปรคิตา สริยส <ersch> ุภราณิสาธิวาสริยมาคูปรกิตานักขตานิปรกิตวาอาภูมันทวราหกาวสุนังวัโวเศธโศโกปาขปเดนตาโททัเสเตทศรากายาสเถนะนัสตะวานิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวัโตยะสติโนมุทมัลลาพิฆมุทีภุนังจามิติงภนังอาถาภูสาภูเทวาเชลมาคีสิขาดิวาอริทธกาเจโรชาจาอุมาภูผานิภาสิโนพุทธนาสหธรรมาจาอจุตาจาอนิชกาสุเลยะลุจิราอาภูอาภูวสวรรณิสิโนทัเสเตทัศรากายาสเถนะนัสตะวานิโน อิทีมันโตสติมันโตวันนัวันโตยัสสัสโนมัทมนาพิฆามุงิคุณังจาระติงวะนังสมานามหาสมานามาเนีสามานุสุตมาคิดทาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาอัถาคูอริโยเทวายุจารุหิตวาวสินปารคามหาปารคาอาคูเทวายุยัสสัสโนทเสตเตทัศากายาสัจเตนันตวานิโนอิติมันโตสติมันโตวันนัวันโตยัสสัสโนมัทมนาพิฆามุงิคุณังจาระติงวะนัง สุกากะลุมหาอุณาอาคูเวขาณสสะโอทาตะคยหะปาโมขาอาคูเทวาวิจขนาสถานมตารักขชาวิสกาจายัสสนโนฐานยังอาคาปัญโนโยทิสาพิวัติทัเสเตราชรกายาสัพเพนันตตะวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวนาวโตยัสสชนโนวุฒามณะพิสมุพิคุณังสมิติวุนางเขมิยาตุสตายามาการคาจายัสสนโนสัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรตติโนอาคูอาตาคูปเรณิมิตาทัเสเตราชรกายาสัพเพนันตตะวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวนาวโตยัสสชนโนวุฒามณะพิงสมุง สัเตเทเทเทวานิกายาสภีนะนัตตวานิโนโนะมันวายนะอาคารฉุงเยจันเยสัทถิหาสหาปวุทธะสติไมคีรังโอคาตินะมนาสวังท่าเขโมคาตรังนัคังจันทรมะอสิตาติตังสุภามาธรรมโตจัดติต,อต,อตอาอิธิมาโตศาสน,นังมาโรติโสจ่าโสปาคัสมิติงวนังศาสัพพ์ธรรมโรกานังมาหาธรรมาติติถติอุปป,ปันโนสุสติมันโตพิสมากายโหรยะสัิโสท่าเสรษฐัยสราอคูปเจกัวัสวัตติโนเตสัญจามาชโตอาคาหะริโตปริวาริโต เต้จะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมคติมารเสนาพิกามิอัสสกนหสาสัมันทียังเอธะคณหัตถะพันธาถะราคีนะพันธะมัทุโวสมันตาปริว่าเอธะมาโวโมีจิตถะโกจินังอิจิตถา,ามหาเสโนโูคณหาเสนากัเป็สัยปา,ารรนินาตะละมหาหะจาสัสงสสรังกตะวาันเทระวังเยถาภูุสกโกมีโคธนะยันโตสวิชุโกโตถาโสาปจุฑาวัติสัมพ,พุทโธอสยังวเสตตันจัสรพังอภิญญายบวะวิคิรวานาจักุมาตตโตอมตยิสัทธาสวเสนเตมาวเสนนาภิกัตตเวิชนาิภโว จะอาตปมากรุงสตวรรษศาสนาวิตราทีปะกมุนในสังคมมปิอินทยุงสัพเพพิชิตะสังฆามาพยาธิตายยัตชะโนโมทันติสหุตหิสาวกาเตชเนสุตาติ